พระนางเยื้องย่างตรึกพลางเลี้ยวดูลูกน้อย ทั้งคู่ลอยห่วงหา พระชนนั้นไอ ก็ไล่ออกมาเลี้ยวหลัง เลี้ยวหน้า จนลับ ตานางครั้นอรุณรุ่ง พุ่งแสงยามเช้า ตะโชชกเท้า ได้แสงสว่างได้ยินนกร้องโกก้องไพรพลางแจ่มแจ้งเห็นทางเมื่อพ้นกลางคืนเมื่อคบ ย่อขัดดัดหลังเครียดเครียดต้องบิดขี้เกียจดัดเส้นเอ็นเฟินหยิบยามขึ้นไหลยันกายลุกยืนหลับตา เต็มตื่นชุ่มชื่นอุราพระโพธิสัตว์ออกมานอกอาสม ปรากฏรูปกลึงกลมทองแท่งล้ำค่าน้ำพระทัยตรึกนึกถึงผู้จะมารับพระราชา ทานอัน อุดม พระโอรสทั้งคู่เล่นอยู่ ไม่ห่างทอดพระเนตรพลางเห็นทชีก็สมเชื้อเชิญเรียกพราหมณ์ ด้วยความพิรมปรีดาชื่นชมพระทัยเบิกบานเชิญท่านผู้เป็นเช่นมงคล นิมิตนาที่พาเราสู่ทิศข้ามห่วงสงสารเชิญเถิด เชิญมา ท่านพฤทธาจารย์ช่วยยกบุตรทานมหาบารมีตรัสสั่งชาลีดูทีใครนั้นพรามหรือใครกัน มุ่งเดินมานี่ ทราบโดยความใน ให้ทรงยินดีเหมือนบุคคลที่ ร้อนได้น้ำเย็นชาลีรับสั่งฟังทนสนองดีร้ายก็ต้องออกดูให้เห็นครั้นถึงจึงถามถึงความจำเป็นชูชกก็เน้นเสียงซ้ำทับไป ชาลีคิดว่าอาตพรามนี้ชั่ว เห็นรูปดูตัวก็นิ่งเอาไว้ ได้แต่เพียงนึกตรึกใน พระไทยสวนเท่าจันไรได้ช่องมอบมา ถวายบังคมบรมโพธิสัตว์ เอื้อนเอ่ยแจ้งอัดทูล ถวายว่าเท้าเธอพลัดพรากจากซึ่งภารา กล่าวเป็นคาถาในพระบาลีพระโพธิสัตว์เอื้อนอัดโต้ตอบ โดยตามระบอบประเพณีสีเชิญฉันผลไม้ ในบรรดามีฝ่ายว่าทชีฉลาดพิคาจารย์เมื่อจะทูลขอสองนอดรุณราชเท้าเธอ วานวาดล้อมด้วยคำหวานยกแม่น้ำมาทั้งห้าประการเสกสรรมาหวานล้อมด้วยคำยอแล้วจึงย้อนขอต่อเมื่อภายหลัง ว่าแม่น้ำทั้งห้าสายนั้นนอเป็นที่อาศัยฝูงสัตว์ได้พอและได้เลี้ยงหล่อมนุษย์มากมีแม่น้ำห้าสายนั้นได้ชื่อว่าคงคายมนาอจิระวดีไหลหลั่งรวมกันหลายล้านล้านปี สารภูนาทีมหิมหาสังโฆ